สวัสดีครับเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Aksorn on Learn กันนะครับ แล้ววันนี้ครับเด็กๆอยู่กับคุณครูวินนะครับ วันนี้เราจะมาใช้หนังสือ Smile ระดับประถมศึกษาปีที่ ห้า นะครับ นักเรียนสามารถใช้หนังสือ Smile ควบคู่กับอีบุ๊กของคุณครูวินไปได้พร้อมกันเลยนะครับครับ และก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้กัน unit ที่ หนึ่ง ในวันนี้นะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับชื่อวิชาในภาษาอังกฤษนะครับ ให้นักเรียนได้ทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะเรามาเริ่มดูวิชาแรกกันเลยดีกว่านะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สองเอคณิตศาสตร์แน่นอนเลยใช่ไหมครับ ในภาษาอังกฤษเราก็จะเขียนว่า mathematics mathematics นะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องเติม s ด้วย แต่ถ้านักเรียนจะใช้รูปย่อนะครับ หรือถ้าในหนังสือที่นักเรียนกำลังเรียนอยู่เนี่ย ก็จะเขียนเป็น maths นะครับ สะกดเป็น M A T H S นะครับ math ซึ่งแปลว่าวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ โอ้โห วิชานี้เรากำลังเรียนอยู่วิชาอะไรฮะ ตอนนี้เด็กๆ วิชาภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนเราก็จะออกเสียงว่า English English นะครับ วิชาภาษาอังกฤษ วิชาต่อมาครับ อ่า น้องๆ หนูๆ เพื่อนนักเรียนหรือเปล่าเอ่ยกำลังทำการทดลองอะไรบางอย่างอยู่นะครับ เป็นการทดลองของเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นวิชาวิทยาศาสตร์ในภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า science science นะครับ ต่อมาวิชานี้โอ้โหเด็กๆ ชื่นชอบแน่นอนเลยนะครับ ถ้าเกิดเราดูจากรูปภาพเราก็จะพบว่าเด็กๆกำลังเรียนพละศึกษาอยู่นะครับ จริงๆ แล้ววิชาพละเนี่ยมีชื่อเรียกว่า physical education physical education ซึ่งนักเรียนสามารถเรียกชื่อย่อของวิชานี้ได้ว่าวิชา พี อี นะครับ คุณครูใส่ตัวหนังสือสีแดงไว้ให้นักเรียนเห็นแล้วว่าเราจะใช้อักษรแรกของแต่ละคำนะครับ มาเรียกชื่อย่อ เพราะฉะนั้นวิชาพละเราจะเรียกว่าวิชา พี อี นั่นเองครับ ต่อมาครับหนูน้อยใส่แว่นนะครับกำลังวาดรูปนะครับ สวยงามที่อยู่บนกระดาษวาดรูปนะครับ วิชาศิลปะนั่นเองนะครับ เราเรียกว่า art art นะครับ วิชาศิลปะ ต่อมาครับ วิชาดนตรีอ่ากำลังเกากีตาร์อยู่เลยนะครับ music music นะครับ วิชาดนตรีอ่าต่อมาครับ เด็กๆเห็นไหมครับกอไก่ ขอไข่ ขอขวดอ่าวิชาภาษาไทยนั่นเองนะครับ เราเรียกวิชานี้ว่า Thai language Thai language นะครับ ไทยก็หมายถึงคนไทยก็ได้นะครับ หรือจะหมายถึงความเป็นไทยก็ได้เหมือนกัน พอบวกกับคำว่า language language ซึ่งแปลว่าภาษา พอเป็น Thai language ก็เลยแปลว่าภาษาไทยนั่นเองครับ ต่อมานะครับวิชาสุดท้ายแล้วสำหรับที่เราจะแนะนำกันในวันนี้นะครับวิชาอะไรเอ่ย ใครตอบได้บ้างครับ เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังแนะนำวัดนะครับ ครูเข้าใจว่าน่าจะเป็นพระปฐมเจดีย์นะครับ วิชาเกี่ยวกับด้านสังคม ศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เราเรียกว่า social studies social studies นะครับ แปลว่าวิชาสังคมศึกษา เด็กๆครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มเรียนกันที่ lesson one นะครับ บทที่ หนึ่ง ของเราเลยนะครับ นักเรียนลองดูรูปภาพนะครับ มีภาพให้นักเรียนดูทั้งหมด เจ็ด รูปภาพด้วยกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกอ่านพร้อมๆกันนะครับ อ่านออกเสียงไปพร้อมกับครูวินเลยนะครับ Listen, point and repeat นะครับ คุณครูวินจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนหนึ่งรอบนะครับ แล้วคุณครูวินจะพูดว่า repeat after me repeat after me หมายความว่าให้นักเรียนนั้นออกเสียงตามคุณครูนะครับ แล้วนักเรียนก็ออกเสียงนะครับ อ่ะ เรามาลองดูคำแรกกันเลยดีกว่านะครับ คำที่หนึ่งอ่า A S S E M B L Y อ่านว่า assembly assembly นะครับ ถ้าในโรงเรียนน่าจะหมายถึงการรวมพลเข้าแถวนั่นเองนะครับ การรวมกลุ่มคน อ่ะ repeat after me หนึ่ง สอง สาม assembly assembly เก่งมากครับเด็กๆ คำต่อไปเลยนะครับ คำที่สองครับ อ่า เป็นเด็กนักเรียนหนึ่งคนนะครับ แต่งใส่ชุดนักเรียนเรียบร้อยเลยนะครับ เครื่องแบบเครื่องแต่งกายนักเรียนภาษาอังกฤษเราเรียกว่า uniform uniform โอเค repeat after me uniform uniform good job เก่งมากครับ คำต่อไปนะครับ อ่า นักเรียนลองดูซิว่านี่เป็นช่วงเวลาอะไรเอ่ย เด็กๆกำลังเล่นฟุตบอลกันนะครับ ก็คือช่วงเวลาเล่นหรือช่วงเวลาพักของนักเรียนนั่นเองนะครับ เราเรียกว่า play time play time โอเค repeat after me play time play time very good เก่งมากครับ คำต่อมาครับ อ่า อันนี้ นักเรียนทราบไหมครับว่ารูปภาพที่อยู่ในนี้เป็นสถานที่ไหนฮะ เป็นโคลอสเซียมนะครับ อยู่ที่ประเทศอิตาลี เอ๊ะน่าจะเกี่ยวกับอะไรเอ่ย history อ่า เพราะนั้นภาพก็สะท้อนถึงความเป็นประวัติศาสตร์นะครับ คำว่า history แปลว่าประวัติศาสตร์ โอเค repeat after me history history เก่งมากครับเด็กๆ และคำต่อไปนะครับ นักเรียนจะเห็นภาพนะครับเด็กๆนะครับกำลังหมุนลูกโลกอยู่นะครับ อันนี้เป็นชื่อวิชานะครับ เป็นวิชาภูมิศาสตร์นั่นเองนะครับ ในภาษาอังกฤษเราออกเสียงว่า geography geography นะครับอ่า repeat after me หนึ่ง สอง สาม geography geography เก่งมากครับเด็กๆ ต่อมาครับอ่าเป็นคุณครูนะครับกำลังชี้ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ น่าจะเป็นวิชาอะไรเอ่ย นักเรียนลองเดาซิ ไอ ที นะครับ วิชา ไอ ที ไอ ที ย่อมาจากอะไรนักเรียนทราบไหมครับ ไอ ที นะครับ ย่อมาจาก Information Technology นะครับ พูดถึงเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะครับ เราเรียก ไอ ที นั่นเอง อันนี้ repeat after me ง่ายๆเลย หนึ่ง สอง สาม ไอ ที ไอ ที เก่งมากครับเด็กๆ เอาละครับ ต่อมาคุณครูกำลังนั่งทำงานอยู่ เอ๊ะ คุณครูจะทำงานที่ไหนนะ Office Office นะครับ Office จริงๆแล้วนะครับ จะแปลว่าสำนักงานก็ได้นะครับ แต่ถ้า Office อยู่ในโรงเรียนนะครับ ก็อาจจะมีความหมายว่าห้องพักครูนะครับ โอเค repeat after me office office นะครับ very good นะครับ เอาล่ะ ต่อมาครับเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูวินนะครับ จะมีตารางสอนของ บทเรียนของแต่ละวันให้นักเรียนดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันนะครับว่าถ้าเกิดเราจะถามว่าวันนี้เวลาเท่านี้นะครับ คุณเรียนวิชาอะไรอยู่นะครับ นักเรียนลองดูตารางสอนไปพร้อมกับคุณครูก่อนนะครับ วันนี้คุณครูให้เป็น Monday นะครับ เป็นวันจันทร์นะครับ ด้านซ้ายเป็นเวลา time และด้านขวาเป็น subject คือชื่อวิชานะครับ ก็เป็นชื่อวิชาที่เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราลองมาลองดูซิว่าถ้าเกิดคุณครูจะถามว่า นักเรียนเรียนวิชาอะไรนะครับในวันจันทร์ตอนประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับ เราจะถามว่า What have you got on Monday at half past nine? What have you got on Monday at half past nine? นะครับ คุณเรียนอะไร คุณเรียนวิชาอะไรในวันจันทร์ตอน เก้าโมงครึ่งนะครับ ถ้านักเรียนกลับไปดูตาราง อ่า คุณครูไฮไลท์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่ง อ่า วิชาอะไรครับ เก่งมากครับ เป็น mathematics นะครับ เป็นวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับ อ่า เรามาลองดูอีกตัวอย่างหนึ่ง อันนี้คุณครูจะลองถามและให้นักเรียนลองตอบนะครับ ครูจะพูดให้ฟังก่อนหนึ่งรอบ What have you got on Monday at half past nine? นักเรียนจะตอบครูว่า I've got mathematics. I've got mathematics นะครับ คุณครูใส่วงเล็บให้ด้านล่าง นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับ คำว่า I apostrophe ve นะครับ I've เราออกเสียง I've นะครับ มาจาก I have I have นะครับ อันนี้เป็นภาษาพูดเราก็นิยมใช้รูปย่อนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะถามคำถามใหม่ และนักเรียนก็จะตอบครูว่า I've got mathematics นะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม What have you got on Monday at half past nine? และนักเรียนก็จะตอบครูว่า เก่งมากครับนักเรียน I've got mathematics โอเค ต่อมาถ้าคุณครูถามนักเรียนว่า What have you got on Wednesday at two past ten? เอาล่ะ อันนี้ครูเปลี่ยนวันแล้วนะครับ What have you got on Wednesday at two past ten? นะครับ คุณเรียนอะไรในวันพุธตอนบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ อ่า นักเรียนลองดูตารางซิ วันพุธ Wednesday ตอนบ่ายสองโมงครึ่ง นักเรียนกำลังเรียนวิชาอะไรอยู่ครับ อ่า ช่วยกันหาเร็ว วิชาสุดท้ายพอดีเลยใช่ไหมครับ ตอนบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ เป็นวิชา พี อี เอ๊ะ ถ้าอย่างนี้นักเรียนจะตอบว่าอะไรนะ ช่วยกันคิดสิครับ อ่า เก่งมากเลยครับนักเรียน I've got P E I've got P E โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวครูจะถามใหม่แล้วนักเรียนช่วยกันตอบคำถามครูนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม What have you got on Wednesday at two past ten? เก่งมากครับนักเรียน I've got P E โอเคครับ และต่อมานะครับ คุณครูก็จะแนะนำให้นักเรียนรู้จัก pronoun นะครับ pronoun ในภาษาอังกฤษนะครับ ในภาษาไทยเราเรียกว่าคำสรรพนามนั่นเอง นักเรียนจะมีคำถามนะครับว่า เอ๊ะ pronoun คืออะไรนะครับ pronoun คือคำสรรพนามนะครับ เราใช้แทนคำนามที่กล่าวซ้ำไปแล้วข้างหน้านะครับ ตอนนี้คุณครูได้แบ่งตารางให้นักเรียนเห็นเป็นฝั่งซ้ายขวาชัดเจนนะครับ เป็น boy กับ girl นะครับ เป็นเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนะครับ อันนี้คุณครูจะชี้ให้นักเรียนเห็นว่าเราก็จะมีวิธีการเดานะครับ ชื่อของเด็กนะครับ ว่าใครเป็นผู้ชายใครเป็นผู้หญิงได้จากดูตัวคำศัพท์เหล่านี้นะครับ Charlie Jack Vicky Fred Peter อย่างนี้นะครับ ถ้าบอกว่าเขาชื่อปีเตอร์อ่านักเรียนลองคิดซิปีเตอร์ควรจะต้องเป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงครับ อ่าเป็นเด็กผู้ชายนะครับ แต่ส่วนกลับมาเป็นผู้หญิงบ้างนะครับ ถ้าเราเรียกว่า Mary นะครับ Sally นะครับ Zoe หรือแม้กระทั่งเรียก Julia เอ๊ถ้าชื่อจูเลียเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะอ่าเก่งมากครับ ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเราก็จะแบ่งค่ะ pronoun ง่ายๆนะครับ จากชื่อก่อนชื่อคนนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเด็กผู้ชาย เราเรียกชื่อเขาแล้วนะครับ Jack is a student Jack เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ Jack เป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมครับ เขาอายุ สิบเอ็ด ขวบครับ He is eleven years old นะครับ เขาก็อายุ สิบเอ็ด ขวบ เราใช้ he แทน Jack นั่นเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ชายเราใช้ he นะครับ He is a boy ถ้าเป็นผู้หญิงเราใช้ she She is a girl นะครับ เอาล่ะ ต่อมาครับ นักเรียนลองมาดูบทสนทนาเล็กๆนะครับ จะมี ตัวละคร สอง ตัวนะครับ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะครับ Now ask and answer with your partner นะครับ อันนี้นักเรียนสามารถลองไปฝึกนะครับ จับคู่ดูได้นะครับ ให้ ask and answer ให้ถามและตอบกับ your partner partner หมายถึงคู่หูของเรานะครับ นักเรียนลองดูซิ ผู้หญิงจะถามก่อนนะครับ ประโยคบน อ่ะ ลองมาฟังพร้อมๆกัน Can I ask you some question? เออฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ผู้ชายตอบว่า Yes, of course ได้สิ แน่นอน ผู้หญิงก็ถามว่า What have you got on Wednesday morning? อ่า เอ๊ะคุณเรียนวิชาอะไรในวันพุธตอนเช้า เด็กผู้ชายตอบว่า I've got history and math. I've got history and math. อ๋อ วันพุธเช้าเหรอ ฉันเรียนวิชาประวัติศาสตร์และวิชาคณิตศาสตร์นะครับ อ่านักเรียนครับ ต่อไปคุณครูจะชวนนักเรียนมาดูวงรีสีเขียวนะครับ ด้านขวาบนนะครับ remember นะครับ ชวนจำนั่นเองนะครับ อ่าดูประโยคแรกกันเลยแล้วกัน Have you got a class at one p m นะครับ Have you got a class at one p m นะครับเขาถามว่าคุณมีคาบเรียนตอนบ่ายโมงหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ให้เราตอบว่า yes I have ถ้าไม่ใช่นะครับ นักเรียนสามารถบอกว่า no I haven't. No I haven't นะครับ นี่คือประโยคแรก นักเรียนสังเกตไหมครับ have you เราใช้ you ซึ่ง you เป็น pronoun นะครับ เป็นคำสรรพนามที่เดี๋ยวครูจะพูดให้ฟังในสไลด์ต่อไปนะครับ นักเรียนมาดูประโยคที่ สอง กันเลยนะครับอ่าครูขีดเส้นใต้ให้นักเรียนดู Has he got history on Tuesday morning? Has he got history on Tuesday morning? คุณเธอได้มีเขานะครับได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ตอนเช้าวันอังคารหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ yes he has. No he hasn't นักเรียนสังเกตไหมครับ ประธานที่ใช้เป็น he นะครับคำสรรพนามเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า have กับ has ต่างกันอย่างไร แล้วก็มีผลต่อ pronoun อย่างไรนะครับอ่าเรามาดูสไลด์ต่อไปกันเลย have กับ has ต่างกันอย่างไรอ่าใครตอบได้บ้างครับอ่ามีใครมีมีเสียงแว่วๆมาแล้ว have กับ has เป็นเรื่องของอะไรนะฮะ ต่างกันที่เอกพจน์กับพหูพจน์เก่งมากครับเด็กๆ นักเรียนลองดูนะครับ H A V E have have นะครับ เป็นพหูพจน์นะครับ เราจะใช้กับ I you we and they นะครับ I you we they เราใช้ have แน่นอนครับ has ก็จะต้องเป็นเอกพจน์นั่นเองนะครับอ่ามี สาม ตัวหลักๆ เลยที่จะใช้คือ he she it นะครับ he she it นี่คือหลักง่ายๆนะครับของการแบ่งว่า have กับ has อันไหนเป็นเอกพจน์กับพหูพจน์นะครับ เอาละครับ Exercise ที่ สาม ต่อมานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกฟังกันแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนได้ฟังนะครับ dialogue นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนตอบคำถามตาม Listen, read and match the questions with the answer นะครับ ให้นักเรียนฟังแล้วก็อ่านนะครับ จากนั้นให้จับคู่คำถามกับคำตอบให้ตรงกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังคุณครูจะชวนนักเรียนมาดูคำถามก่อนนะครับคำถามข้อแรกครับ What has Jack got on Tuesday morning? What has Jack got on Tuesday morning? นะครับนะครับเขาถามว่าแจ็คนั้นเรียนวิชาอะไรตอนวันอังคารตอนเช้านะครับ ประโยคที่ สอง ครับ What has Jack got on Friday afternoon? อ้าว แล้วแจ็คเรียนอะไรตอนบ่ายวันศุกร์นะครับ ข้อ สาม ครับ What has Lisa got on Thursday morning? เขาถามว่าลิซ่านั้นเรียนอะไรตอนวันพฤหัสช่วงเช้านะครับ ต่อไปข้อ สี่ นะครับ What has Lisa got on Thursday afternoon? นะครับลิซ่านั้นเรียนวิชาอะไรในช่วงวันพฤหัสตอนบ่ายนะครับ และข้อสุดท้ายข้อ ห้า ครับ โจทย์บอกว่า Has Lisa got a class at a quarter past ten นะครับลิซ่ามีเรียนไหมตอน สิบโมงสิบห้า นะครับ อ่านักเรียนครับ แล้วเราก็ได้พูดถึง ห้า ประโยคที่เป็นประโยคคำถามไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาฟังบทสนทนานะครับสำหรับคำถาม ห้า คำถามที่เดี๋ยวเราจะต้องไปหาคำตอบพร้อมกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
Students' Book, Unit one, Lesson one. Exercise three. Listen, read, and match the questions with the answers.
Come on, Anna. I've got a computer. Let's look at our school's website.
What do we do?
Click on the picture. Click here. Look. It's Class five B's timetable.
What has Jack got on Tuesday morning?
He's got science and history.
What about Friday afternoon? What has he got?
He's got geography and music.
Can we see class five C?
Let's try. Click here. Yes, here's Class five C.
What has Lisa got on Thursday?
Let's see. She's got math and history in the morning, and she's got science and P E in the afternoon.
Has she got a class at quarter past ten?
No, she hasn't. It's playtime.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับบทสนทนาที่นักเรียนได้ฟังไปอ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมๆกันนะครับอ่าใครทำเสร็จแล้วใครยังไม่เสร็จนะครับรีบทำให้เสร็จเลยนะตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะนับคะแนนไปพร้อมๆกันนะครับอ่าครูจะเริ่มที่ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ What has Jack got on Tuesday morning? ครับคำตอบคือตอบอะไรกันครับเด็กๆอ่าเก่งมากครับคำตอบคือตอบ C cat นะครับ C cat. He has got science and history.
He has got science and history นะครับ เขานั้นเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ครับ กับคำถามข้อที่ สอง ครับ What has Jack got on Friday afternoon? นะตอบอะไรกันเด็กๆ B boy เก่งมากครับ He has got geography and music นะครับ He has got geography and music นะครับ เขาเรียนวิชาภูมิศาสตร์นะครับ แล้วก็วิชาดนตรีนั่นเองนะครับ ข้อที่ สาม ครับ What has Lisa got on Thursday morning? Lisa เรียนอะไรวันพฤหัสตอนเช้าครับ ตอบ A เก่งมากครับ She has got math and history นะครับ เธอนั้นเรียนวิชาคณิตศาสตร์และประวัติศาสตร์นั่นเอง อ่า ถูกกี่ข้อกันแล้ว เช็คดูซิ ต่อมาข้อที่ สี่ ครับ What has Lisa got on Thursday afternoon? นักเรียนตอบอะไรกันครับ อ่า เก่งมากเด็กๆ ตอบ E นะครับ ข้อ E นั่นเอง She has got science and P E นะครับ เธอเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาพละศึกษา และข้อ ห้า นะครับ ข้อสุดท้าย อ่า นักเรียนหลายคนก็น่าจะเดากันได้ เพราะว่าเป็นข้อสุดท้ายแล้วครูเฉลยครบทุกข้อแล้วนะครับ ใช่ครับ ข้อ ห้า ตอบ D dog นะครับ ที่เขาถามว่า has Lisa got a class at a quarter past ten นะครับ เอ่อ ลิซ่ามีเรียนตอน สิบโมงสิบห้า หรือเปล่านะครับ เราตอบว่า no she hasn't ลิซ่าไม่มีเรียนนะครับ It is playtime เป็นเวลาพักของลิซ่านั่นเองนะครับอ่าเด็กๆ ลองเช็คคำตอบนะครับ และรวมคะแนนดูซิว่าได้เต็มกันหรือเปล่านะครับครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนนะครับ จะต้องได้คะแนนเต็มแน่นอนเลยนะครับอ่านักเรียนครับ แล้วเราก็กลับมาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของรายการ aksononlearn นะครับ ในตอนนี้นะครับในช่วงท้ายคุณครูวินจะมาพูดถึง O-NET Practice Test นะครับ เป็นการวัดนะครับทำข้อสอบนะครับที่เป็นข้อสอบคล้ายกับข้อสอบจริงของข้อสอบ O-NET นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้านักเรียนเรียนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะครับ นักเรียนทุกคนก็จะได้รับการสอบ O-NET นะครับ ซึ่งเป็นข้อสอบระดับชาตินั่นเอง เราลองมาดูกันซิว่าบทเรียนที่เราเรียนกันในวันนี้นะครับ เอาความรู้ที่ได้ไปทำข้อสอบได้จริงไหมนะครับ แล้วเรามาเริ่มข้อแรกกันเลยนะครับอ่านักเรียนจะเห็นว่าเป็นบทสนทนานะครับ คู่สนทนาระหว่างคุณครูกับนักเรียนนะครับ teacher and students นะครับ ทั้งสองคนนะครับ เวลานักเรียนทำข้อสอบบทสนทนา ให้นักเรียนพยายามคิดถึงสภาพจริงที่เราจะตอบได้มากที่สุดนะครับ นักเรียนลองดูโจทย์ข้อนี้ครับ คุณครูจะถามอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่นักเรียนตอบว่า I am in ประถม five นะครับ ผมอยู่ป .ห้า ครับอ่าในความเป็นจริงแล้วถ้าอยู่ดีๆมีคนมาถามอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนักเรียนจะต้องตอบว่าผมอยู่ป .ห้า นักเรียนคิดว่าเขาจะถามอะไรฮะ แน่นอนใช่ครับเขาต้องถามว่านักเรียนอยู่ชั้นไหนใช่ไหมครับ นักเรียนก็จะตอบว่าผมอยู่ป .ห้า นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดนักเรียนตอบว่าผมอยู่ป .ห้า ครับ เอคำถามก็จะต้องถามว่าหนูหนูหนูอยู่ชั้นไหนครับ หนูเรียนชั้นอะไรใช่ไหมครับ เอาล่ะนักเรียนเรามาดูช้อยคำถามกันดีกว่า เมื่อถามเกี่ยวกับระดับชั้นประถมที่ ห้า นะครับ เรามาดูข้อที่ หนึ่ง กันนะครับ Who is in that room? ใครอยู่ในห้องนั้นอ่าถาม who นักเรียนทราบไหมครับ Who เป็นแปลว่าใครใช่ไหมครับ หมายถึงคนนะครับ เขาถามคนอ่าคำตอบน่าจะไม่ใช่แล้ว ข้อ สอง ครับ Where do you study? คุณเรียนที่ไหนนะครับ Which school is it? นะครับ โรงเรียนอันไหนก็ไม่น่าใช่ และข้อที่ สี่ ครับ What class are you in? What class are you in? นักเรียนเห็นคำว่า class ไหมครับ class แปลว่าชั้นเรียนนะครับ ตรงกับที่อยู่ในใจนักเรียนไหม หนูเรียนอยู่ชั้นไหน ผมอยู่ป .ห้า ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ สี่ นะครับอ่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นี่ครับคำตอบนะครับ What class are you in? นะครับ อีกข้อหนึ่งครับสำหรับข้อสอบ O-NET นะครับที่นักเรียนจะต้องเจอแน่นอนปีหน้านะครับ เราลองมาดูกัน เป็นบทสนทนาเหมือนเดิมครับ ระหว่างแจ็คกับแมรี่นะครับ ลองดูซิเพื่อนสองคนนี้เขาจะคุยอะไรกันนะครับ แจ็คเริ่มบทสนทนาก่อนนะครับ แจ็คบอกว่า Hi Mary, you look very happy. อ่าสวัสดีแมรี่ เธอดูมีความสุขมากนะ แมรี่ตอบว่า Yes, of course. ใช่แล้ว I've got an A in science นะครับ ฉันได้เกรด A ในวิชาวิทยาศาสตร์ โอ้โห เพื่อนมีความสุขนะครับ แล้วเพื่อนก็บอกเลยว่าฉันนั้นได้คะแนนดี ฉันได้ A นะครับในวิชาวิทยาศาสตร์ ถ้าเราเป็นเพื่อนนะครับ ลองคิดดูซิว่าในชีวิตจริง เราจะบอกเพื่อนว่ายังไงดีนะครับ เรามาดูchoice ข้อแรกกันเลยนะครับ Very nice นะครับ ดีมาก That's okay ข้อที่ สอง ครับ อืม ก็ใช้ได้นะ ข้อ สาม so good ก็ดี และ สี่ congratulations นะครับ ในมารยาทนะครับ การตอบนะครับที่เราเมื่อเราจะแสดงความยินดีกับเพื่อนหรือกับใครก็ตามแต่นะครับ ในภาษาอังกฤษเขาก็มีคำพูดนะครับ เก๋ๆว่า congratulations นักเรียนครับ ในภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเราอยากจะแสดงความยินดีให้กับเพื่อนนะครับ หรือคนที่เรารู้จัก เราก็จะพูดคำว่า congratulations ซึ่งแปลว่าขอแสดงความยินดีด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็เลยเป็นข้อ สี่ ครับ congratulations นะครับทำถูกกันไหมเด็กๆนะครับอ่าวันนี้นะครับคุณครูวินก็มีข้อสอบมาฝากนักเรียน สอง ข้อด้วยกันนะครับ หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ของข้อสอบ สอง ข้อนี้นะครับ ไป apply ไปประยุกต์ใช้นะครับกับข้อสอบ O-NET ได้อย่างแน่นอนนะครับ นักเรียนครับวันนี้นะครับคุณครูวินก็มาสอนนักเรียนเรื่อง at school นะครับหมายถึงเรื่องราวที่อยู่ในโรงเรียนของเรานะครับ วันนี้นักเรียนได้ทั้งคำศัพท์นะครับ ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่เราทบทวนกันไปนะครับ แล้วก็ศัพท์ใหม่ที่คุณครูวินให้ไป รวมถึงรูปประโยคต่างๆนะครับ ประโยคคำถามนะครับ เมื่อถ้ามีคนถามนักเรียนว่า What have you got on ตามด้วยวันนะครับ แล้วก็ตามด้วยเวลา เช่น What have you got on Monday at half past nine นะครับ คุณเรียนวิชาอะไรครับ วันจันทร์ตอนเก้าโมงครึ่งนะฮะ นักเรียนก็จะได้วิธีการตอบอย่างถูกต้องว่า I've got หรือ I have got และตามด้วยชื่อวิชาใช่ไหมครับอ่าอย่างเช่น ถ้านักเรียนเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ นักเรียนก็จะบอกว่า I've got history แบบนี้นั่นเองนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็อยากให้นักเรียนได้นำความรู้นะครับแล้วก็ทั้งคำศัพท์รูปประโยคต่างๆไปฝึกฝนกลับไปทบทวนที่บ้านนะครับอ่าครูมั่นใจว่านักเรียนนะครับก็จะได้ความรู้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นำไปพูดจริงได้นะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้ในการทำข้อสอบได้อย่างแน่นอนนะครับก็วันนี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการ aksononlearn นะครับกลับมาพบกับคุณครูวินได้ใหม่นะครับสำหรับบทหน้าในเรื่องถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ครับลาไปแล้วสวัสดีครับ Goodbye.
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education